นี่ครับมื้อนี้ ย่างหมูป่าครับ
อืม
ย่างคือล้มควันเนี่ยคน
ย่างครับย่างครับแม่นทั้งย่างทั้งควันล่ะ
ย่างเลยบ่
อืม
<laughs> ได้หมกโอ้ได้ได้ได้ใส่อีหยังบ่ครับนี่เครื่องปรุง
ควันลมควัน ได้ใส่เกลือหมักเม็กครับ
เกลือบักเม็ก
เกลือเกลือบ้านม่วงครับเกลือเม็ดใหญ่ๆครับเขาเอิ้นเกลือหมักเม็กครับเกลือกระท่อ
อย่างเดียวเลย
เบิ่งนี่ครับคนรวมวงครับ
แม่น บ่ได้ใส่ลวดบ่ได้ใส่สลิงครับ
เฮียเชียงกงครับท่านอบตครับวันนี้
เอาอีกแล้วท่านอบตนะเครับสังเกตง่ายๆดอก
อยู่บ้านท่านอบตครับ ท่านอบตกำลังสิหาคลิปงามๆลงให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวเปิดช่องให้
อืมโอ้ครับ
ไปหาเก็บหน่อไม้อยู่มื้อนึงได้ไถโซ่นะ
หน่อไม้บ่ครับโอ้ยคักอยู่เด้มื้อนั้นวิวมันสวยอยู่
ไม่ปาดเลยอยากนะ
ครับนี่แหละเราไปหาเที่ยวน้ำตกมาครับ
ไปนั่นเล่น หาหน่อไม้ครับเมื่อยมื้อนั้น แต่ว่าช่วงหน่อไม้พี่ครับหน่อไม้ครับ
โอ้สมัยน้ำพุที่ผมเคยไปหาน่ะยุ่งกินหลายบ่มีที่
แม่นครับมันได้ไหลพาลงมาพุ่นหน่อไม้ครับไปหาเอาเสีย บอกว่าได้ครับตอนนั้นเมื่อยแฮง
เดี๋ยวบอกเก่งครับเดี๋ยวสิแนะนำให้ เพิ่นไปหาดูดู
เดี๋ยวได้เข้าซ่องดูๆโอ้โอ้มีช่องของตัวเอง
ครับ งานนะจัดช่องของตัวเองเลยครับ เดี๋ยวชิมหมูปลาเบิ่งครับ
ปาดเถินปาดเถิน
โตจักโลเนี่ยเพิ่นหมูปลา
อยากเลย
ว่าไม่เอาเคียงนะแม่นครับ
อีหลีเพิ่น
ปลาจังไหนบ่มีบ่ได้ปลา
<laughs> อยู่เลยว่า
ปลาอีหลีครับ
มีอัน รู้นี่มาจากกันอังกฤษด้วยครับ
วันบ่พอเสียสละจะแขนนะว่า
กิโล
ฮะ
จาก แอล เอ พุ่นเนี่ยอยู่
แอลเอ วะ
แม่นแม่น
โอ้ แอล เอเว้ย
โอ้แขนเดียวก็พอแล้วพอละบ่เบิด
เบิ่งแต่หมวกครับเบิ่งแต่หมวก
ขอชิมงามๆจะคำครับคำนึง
อ้วน
จิ้มครับจิ้มเปรี้ยวหวานครับ
หมวกก็ยังเด็ก หอบมาเนี่ยนะ
อุ้ยเอาละทาง
โอ้หาไปพุ่นไปหาไว้
โอ
น้ำมี
้
หมูปลาครับ
ดัมเบลบ่
ไม่ได้กินโดนแล้วหมูปลาย่างสิพี่จะผัด
ใส่เบียงเบียงจักหน่อยนี่แม่นเลยเด้ออ้วน
ลูกหมูลูกหมู ลูกหมูปลาลูกหมูปลา
อืม
ดัมเบลบนมันจืดไหม
อืม
ปิดหน้าไหม
อืม
นำเร็วบ้าแนวดัดเหล็กจน
แบบดีครับ
มันดัดเล็กบุยนี่ โอ้วันดำนี่
เพราะพวกเน่งยั่งอยู่เด้อมันเอากระโปรง
มันแตกต่างเลยก็หมูบัน
หืม
กระโปรงสีให้ปูน
มันก็แสบเหมือนกันผมว่า
โอ้ยมันมันบ่หลาย
บอก
สีให้
ผมรู้ว่าบ่ต้องหมักใส่เครื่องเทศอิหยังหลายว่าซั่นว่าห้อยแต่เกลือบักเมกว่าซั่น
อืม ครับ
โอ้ยจะเครื่องมีบ่มีเครื่องปรุงบ่มีเครื่องปรุงบ่มีเครื่องปรุง
เกลือบักเม็กครับ แซ่บอยู่เด้กินซื่อๆก็แซ่บบ่ต้องจิ้มก็ได้
จุ่มจิ้มเนี้ย
บ่ครับ
มันเดียเฮ็ดมา
<laughs>
บักเบียร์หรือบักเดียก็
ต้องให้เบิดซุอย่างบักเดีย
เดี๋ยวจิ้มนี่เดี๋ยวผมผมเองก็ได้
เดียเดียเออเดียเฮ็ดมานะ
ตอนนี้ครับหนังมันต้องซิมหนังมันนี่หัวหมูปลาบ่หมูปลา
มือมันแต่งตัวว่ามันคนพม่ามันก็ ทาแป้ง
หนังหมูปลามันสิหนาๆกรอบๆ
อืม
อืม
ก็ ยกอะไรก็ได้
ตัวจักโลเนี่ยคนนี่ลูกหมูปลา
โอ้ยสับปะเลอโนประมาณ
วาง โลสองสองโล
นี่ครับเบิ่งความกรอบ
สามสามมาเด้
สามโลสามโล
ถึงสามขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าใหญ่เลยทำปัด
อืมเบิ่งความกรอบมัน
ปัดไว้แล้ว มีสามหาดอก เนาะ
มองเด็ด
คือว่าสามขึ้นไป
มองจีแซ่บก็คือหนังมันแหละครับ
กว่าใหญ่กว่ากะปิขึ้นไปแล้วไหมใหญ่เอ้ยใหญ่กว่าเหยือก
เอาละเสียบให้ผมนะผมจะหั่นให้
หืม
จับไว้
ต่อยก็ได้ ไอ้ซิมให้มั้ย
แจ้งเจ้าหน้าที่บ่จับ ระวังนิ้วนะ
ระวังนิ้วเด้อเอาเอาเฮียเนี่ย
ครับผม เอาเอา
ปาดแม่
ต้องโอ้ยบ่มีเขียงเลยเนาะ
ซิมให้เบิ่ง
นี่
อืม
เดี๋ยวเอานะเดี๋ยว
โอ้ยปกติเขาไม่ใส่มีดปืนนี่
เสียงสีกเลย
ฉีกอย่างเดียวฉีกอย่างเดียวฉีกอย่างเดียว
เบิ่งความกรอบของหนังวันนี้นี่
โอ
ถอดหมวกกิ้น
ครับ
บังขอตัวคิงตัวคิงตัวคิง
ความนั่นนะ
ครับเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวก็เห็นครับจิ้มน้ำ
ตัวคิงตัวคิงตัวคิง
โอ้ยจะนั่งโดนนะท่าดิ
จิ้มก่อน นี่ครับคนที่ชิมใหม่ครับ
เขามาเย็บจะรับบ่ได้
กรอบกรอบกรอบ
เฮ็ดจังไดเพียงได
โยโก้สุดยอด
งาน
อยากชิมหนังมันเนี่ยแต่หนังมันกรอบดีดีครับ
ยกโป้แต่ว่าโดนนิ้วกลางนิ้วนางก่อนไปเลยเนาะ
ของกล้องก็ยังเกินราคาเลยเห็น
รู้เลยสงสัยสิเบื้องมาเด่นเนาะแบบเยี่ยมเลย
เปิดหมวกเลยเนาะ หน้าหมวกเพิ่นก็แบนแบน
อืม
เออยังเยี่ยมจริงๆ
หมวกว่าแบน
แต่ครับแก้มเขานี่ครับตรงนี้เครื่องดื่มเล็กน้อย
หนองคายครับหนองคายครับ
เปิดเพลงขึ้นเปิดเสียงขึ้น
ขอนแก่นบ่ได้เลย คือขอนแก่นเนาะนี่เนาะ ใส่
ที่ต้องย่างที่เข้มๆกินในกัน
น้ำคลอง
เจ้าดีครับ
แล้วมันจะเข้มไหม
พอดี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 
พอดีเป๊ะเลย
เออพอดีพอดีพอดี พวกเนื้อพวกนี้ต้องขัดว่ามีเครื่องปรุงต้องก็พอดี
เกลือยังก่อนคนเกลือยังก่อน
ใช่ครับ เกลือมักเมกครับมันจะ
มันเป็นในเกลือเมฆ
มันจะเม็ดใหญ่ครับ
ก่อนยังไง
คันไอโอดีนนี่จะมุ่นคล้ายๆน้ำตาลนี่แหละ
มันมาจากทะเลคือน้ำขี้ดินทรายบ้านเรา
เอามาจากไอ้มันเป็นหน้าเกลือบ้านม่วงนี่ครับมันเป็นเกิดทรายเกลือขึ้นธรรมชาติ
นึกว่าอำเภอนึกว่าเป็นอำเภอห้วยเม็ก
อืม
อืมบ่บ่หอยแมกก็คือหมักเมกอย่างเดียวครับ
<laughs> แล้วผม
โอ้
แสดงว่าเป็นเกียร์สินเท่าเหรอเอิญขันเกียร์ทะเลกับอยู่ทางคุณอืมครับ
แม่น แม่น
แม่นบ่ฮะ
อันนี้เกลือน้ำจืด
ครับ
ตัวหมอนมันเป็นเอียด
โอ้แซ่บแซ่บครับ
เปิดเอียดด้วยเนาะจะเข้มเนาะ
บอกเกลือบอกเขาเอิญ
อีสานเอิ้นเอียด
กายมัน แซ่บมาก
โอ้ย เงืดอีหลีเลยเด้
ดูเนื้อไว้ครับเนื้อแซ่บที่สุด
มันเกิดมาน้ำหิน
นี่ครับนี่
ดอกไม้อันนี้ไหม
เดี๋ยวเราไปเห็นดอกไม้เนาะไทยให้ทันอบต
มัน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 พ่วมงามคักอีหลีเด้ เนี่ยเป็นปลามัน
เลื่อนขึ้นมาก่อนยัง
ได้บ่ครับ บ่เอาเอาตัวใด
เอาตัวเมื่อกี้นั่งชัด
เห็นไหมมีมีแต่พะลานหินเนี่ยนี่
ปลาดอกไม้ เออ
ดอกดอก
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ไว้เดี๋ยวผมจะลงให้
บ่ดอกดอกมันสีม่วงแต่ว่างามครับ แต่ว่าคนเมื่อยบ่เบิดแห้งเลย
อันนี้ขาโตยเห็นบ่นี่มันขาจอกมันนี่
อืมช่วงขาล่างขาส่วนกลางมันนะ
ขาส่วนกลางครับ
งาน
ขอต่อกลางๆมันเนาะ
งานขึ้นมามันจะมาหอดขาไอ้ตาน้องเอียง
นี่ตาลูกเอียงอีก
ขันขาหน้าเขาเอิ้นตาน้องเอียงขันขาหลังเขาเอิ้นสะโพก
<laughs>
มองบึดจำบึด
อืม เจ้าครับโอ้แต่เกลือคือเลย
นั่นครับ ตอนเราร้ายนี่เอาออกมากินแต่โดนแล้วนะพ่อเคิมๆ
<laughs>
เราเราบ่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือผมนุ่งขั้วจนแล้วปะเข้าได้
เขาลืมเสือเราครับ
เศร้าแน่
ครับมาก
โอ้ยก็ได้แค่สามสิบเลย
สุดยอดอย่างหมูป่าครับมือ คัก
ไปเห็นฮอดเบี้ยเบี้ยมันพ่วมพ่วมสิขึ้นใหม่ๆมันเป็นเฟิร์นติดน้ำมันเฟิร์นเฟิร์นนี่บ่ฮะ
กลาง
คล้ายๆหมากไข่ผำติดน้ำหินแหม
เปิ้นนะ
เฟิร์นเฟิร์นเนาะ
แต่ตะไคร่น้ำเปิ้นมันสิมีใบเด้มีก้านมีใบ
เป็นเป็นเขียวๆขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้คล้ายๆใบผักเอคล้ายๆดอกผักแว่นนี่มันเป็นสีม่วงงาม
อืม
โอ้ยมันเป็น หม้อไม่ใช่เพี้ยนทางลัดขึ้นไปดงสวน
หมอนั่งเปี้ยเคียนบ่
อย่าเอิ้นแล้วนางเถาะ
เรื่องอะไรง่ายๆบ่
ฮอด
ผมเคยไปเที่ยวเดียว
ยายทวดยายทวดเพี้ยโลดไป
ไอ้ที่น้ำมันเบิดซ้ำเนาะ <laughs> เบิดทั้งหม้อเลยเด้หมองทางลงควายเลยเว้ย
ทาง สั้นสั้นแห้งหาย
โอ้โห
อืม
เข้าไปไหม เข้าไปลึกกว่านั้นอีกไหมโอ้เงืดเลยไป
ไปเลย
ไปนี่นะครับหม้อนี่นะ
จับมา
ดิ
เขาไปเลือกเขาไปเลือกแห้งไง เลือกจน
ไปขอตะกะตันจังมือนะโอ้ไปขอแมงครับนะ
เกิดมาอายุสี่ สี่สิบสามปีผมก็ได้ไปวังสองสามมื้อขึ้นหลัง
เข้าไปปุ๊บเลยตีเข้าไปปุ๊บเลยตีคันเขาจากขอบจากประตูสวนไปเป็นบ่ ไปเข้าไปข้างในปุ๊บดิ ระวังจากบ้าน สางแขนบ่มันนี่ตรงขาบ้านสางแขนเลยตัว
ผู้ข่อยท่านได้ไปฮอด
ขามคู่ทางซ้ายมือตรงขามเข้าไปเลย
ผู้ข่อยท่านไปฮอดบ้านทางแขอยู่แต่ว่าขึ้นไปทางผีทางทุ่งคว้าง
อืม
ขึ้นไปทางทุ่งคว้างกับกายหม้อนางเพียขึ้นไปเลยจักสองกิโลล่ะจะฮอดบ้านสางแข ก็เลยมันเป็นปลาหน่อไม้ก้อนอยู่หั่น
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ขามเข้าไปปุ๊บดิมันจะเป็นคือภูมิบ้านเก่านี่ตัวมันจะเป็นหุบเขานี่หุบเขาอ้อมเบิดเลย
ตอนพระเจ้าอยู่เฮือนหลังนอกก็ตัวว่าอัน
ไปซื้อที่เขาเลย
บักสร้างอิหยังก็อัน
เกิดเลย
เออสร้างเกิดอัน
เขาพาไปซื้อทีไหม
ว่าไปซื้อซื้อตุนซื้อหยังอยู่บ้านสร้างแขว่า
พาไปซื้อทีสิพาไปซื้อทีแล้วจำเงินเขาไปหาพันเขาไปจำเงินไปหาพันไหม
อธิว่าสิชวนหนึ่งขึ้นไปเบิ่งที่
โอ้
สิไปเบิ่งน้ำมันภูเขา
ย รถกระบะไปคนนึงว่ามันยอดเติมทางรถกระบะหรอกนี่มันรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ยซุ่มที่เขาเจ้า
ทางมอเตอร์คอร์ส
ซุ่มเขาเจ้าเสียอยู่หันดูดูซุ่มเขาเจ้าอันขับรถให้เสียนี่ไงขับรถพวกกันรถน้ำเห็นไหมรถเฮ็ดทางเฮ็ดหยังนี่
เว้ย เว้ยถ้าเข้าไปข้างในปุ๊บดีข้างในอีหลีบดี
รถมันสภาพบ่ดีเด้รถที่นี่กับ
มันเป็นพื้นหมู่บ้านห้องนี่ตัว
แม่น
กับกินเหล้ากันเลิกงานสิเมาเรียกเมื่อบ้านได้ลงคอที่นี่
พื้นที่นี่เป็นพื้นที่ราบ เป็นพื้นที่ราบอยู่ในผูกเลย
น้ำหาเห็นไปลงหาอยู่น้ำเหวเต็มเอเล่
ประมาณจะประมาณจะ
กล่องจุนพูนอยู่
พื้นที่ราบประมาณจะสี่ร้อยไร่เนี่ย
ครับมันมีหนังมันมีเนื้ออยู่ข้างล่าง
บัดได้แท้นี่
ชิมเห็นไหมผมบอกว่าหอมก็ดี แซ่บอะไรดีสุดยอด
ไปที่นี่ การไปเบิ้งดินน่ะติ๊บติ๊บปุ๊บไปดิว่าเบิ้งเลยดินบ้านห้องน่ะ มันดินคนเคยไปอยู่อยู่คล้ายๆว่าอยู่เขาไม่เคยไปอยู่เมือง
แม่นครับเขาจะวางสั่นละ
ต้นไม้ใหญ่จะบ่มีมันจะเกิดหญ้าคอมมิวนิสต์ เขาเอิ้นหญ้าไอ้กำลังสัตว์ไหมต้นกำลังสัตว์ไหม
อืม เดี๋ยวมีคนบ่ครับ
พวกพวกแม่น
ผมบ่รู้จักบ่ค่าย
แต่ว่าบ่คายพวกพวกพวกนี้บ่คือหญ้าขโมงหญ้าขโมงจะเป็นไอ้ขนแข็งๆน่ะ
นี่ครับเนื้อติดหนังครับบ่แซ่บให้เหยียบเลย
บักเฮา
โอ้ ยังยังจำได้อยู่
เอาสิมีหนัง
พื้นที่ไปดิผ่านไปสี่แปดสิบไร่เนาะ
เอาน้ำปลาโอ้เค็มเกิน
ผมได้ บ่ต้องเช็ดแก้วอะไรไว้
เจียว ตำหัวเกลือบักเมกแล้วมันจำมันจุ่มมันกับน้ำปลา
บ่อันนี้มันเปรี้ยวได้ให้อยู่อันนี้มันเปรี้ยวมันทรงเปรี้ยว
แม่นแล้วเปรี้ยวตัดเค็มตัด
ใส่เดียวใส่หัวขัว
มันหนักมันมาทายก่อน
ใส่น้ำตาล
บ่แต่ก่อนมันมีข่าวว่าเนี่ยคอมมิวนิสต์อยู่หั่นล่ะแต่ความหมายเขาจะไปไล่ลงมาล่ะเขาเจ้า
ใส่ห้องคือใส่กัน
ทำได้
สร้างเป็นเฮียนได้สูบสูบน้ำประปาขึ้นไปก็ได้เรื่องไหน
ด้วยไฟไป
แต่วัดก็ยังอยู่ได้เนาะ
ด้วยหลายเลย
อันที่ไปเห็นมันขันแดงอะตกใจไปยังวะที มันมีปลาเผาตัว มันมีต้นเผาคือบ้านเฮานี่ไหม
มัน เขาเจ้าอยู่หันแล้วแต่ก่อน
มีต้นเผามีต้นกล้วยมี
ความหมายมันผูกเขาได้ไหมคนนะมีน้ำเสยแม่ผมเงิน
แม่น
สองเราก็มีดิน
มีหน้าอีหลีครับ
เออ
ดินดินบ้านเฮาเลยดินหมู่บ้านคักๆนี่ดินบ้านคักๆเลย
ครับเอาหนังให้พวกไอ้ายก็จะกินเนื้อ
ไปเห็น ถ้าจะว่าไปเห็นว่าป้าด มันเป็นหมองหมองผู้จะจอดกันมันจะเป็นห้องน้ำลงมาถ้าหมองใดเป็นดินหลายบ่มีหิน พวกนี้จะไปเช่าเฮ็ดเป็นนา
ที่ ที่แปลงนี่เด้อเป็นที่ราบเด้อประมาณสักสี่ร้อยไร่ สามร้อยสี่ร้อยไร่เนี่ยถึงแล้วเพราะว่าตอนนั้นที่ไปซื้อเนี่ยประมาณจะประมาณจักร้อยไร่จำเงินไปหาพันเนาะ เป็นที่ดินบ้านไหมเป็นที่ดินหมู่บ้านเขาเนี่ย
แค่เป็นที่จับจอง
มีต้นมะพร้าวมีมีต้น
พวกพวกนี้มันเป็นพวกไอ้
ที่จริงว่าเป็นที่จับจองนะครับ
พวกคอมมิวนิสต์
มันเป็นที่ป่าสงวนล่ะ มันเป็นผงคือยังไงด้วนเขาวงไหม
คอมมิวนิสต์
มันเป็นมัน
เฮ็ดเฮ็ดได้อยู่เฮ็ดกินได้อยู่แต่บ่สามารถครอบครองได้
แม่น พวกนี้จะย้ายหนีไปเรื่อย
แต่ว่าที่ราบเนี่ยไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บริเวณนั่นไหม
ไปเรื่อยๆครับแม่น
ก็เลยว่า อุ้ยไปเห็นรอบแรกเลย ก็คิดว่าเนี่ย คนเฮาเนาะ
ขึ้นไปมีถึงมีหม่องชมวิวดอกขึ้นสุดหม่องผู้นั่งเวียนั่นแหละ
แม่นแม่น
กล้าย่างเดียวลงไปโอ
แต่ว่าทาง้
ยสูงครับ
ทางรถเข้าไปนี่แล้ว
ครับ
กันดาร
มันมันกระดานแห้ง
แม่นบ่ใครอยู่เขาจะเฮ็ดทางกันลาดยางเบิดแล้วซุมื้อ
คันผู้ใดรถหัวว่าติได้ไหเนาะคือว่าน่ะคันรถหัวรถหยังได้ไหเนาะ
แม่นครับ ผมไปคล้องกับฟ้อมนึงมาผมไปฮอดทางพุ่น
บ่ บ่เห็นบ่เสี่ยโอเราได้จ้างคนชนกลุ่มน้อย ปลูกฝิ่นให้นำตะเข็บชายแดนไทยพม่าอยู่เพชรบุรี ฮ้อยามมื้อคืนนี่เตือนอยู่ว่าซั่นเพราะว่าเดี๋ยวอยู่ตัวบ้านเราเพชรบุรี
ที่ทางฝั่งรถอืม เอาเขาอยู่ตรงที่เนี่ย เนื้ออันนี้เนื้อล้วนครับอันนี้
ประเทศไทย ทางในทางไทยกวาดล้างแน่นี่นำพวกชนกลุ่มน้อยนำตะเข็บชายแดนนี่ให้ยับไปอยู่ทางพม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคดีไว้เดี๋ยวมีคดี เดี๋ยวมีคดีไว้
นี่เขาแค่สามคนนี้
ตามก็ดู
โอ้ยพูดคนที่สี่คนอยู่ข้างหน้าอ่ะปิดเลย
ตัดออกไปนะครับ
ครับ
เขาหาคนไปเนี่ยโอ้
คำสุดท้ายครับแบบสดๆกลับมาสุดยอด
แต่นอกมาตราหนึ่ง
ปิดเลยปิดเลย
สุดยอดครับผม
สองได้มันล้วนสู่หัวอยู่นั่น
ปิดเลยปิดเลย